กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปราจีนบุรีแจงด่วน หลังนักเรียนรอบโรงหลอมซีเซียม 137 ป่วยพร้อมกัน 30 คน จากกรณีเฝ้าระวังประชาชนกลุ่มเสี่ยงรัศมีรอบโรงเรียนหลอมเหล็กที่เป็นสถานที่หลอมซีเซียม 137 ล่าสุดนักเรียนรอบโรงงานป่วยพร้อมกัน 30 คน ทางจังหวัดปราจีน โล่แถลงข่าวด่วน สืบเนื่องจากซีเซียม 137 ที่สูญหายไปจากโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรม 304 ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนมาพบที่โรงหลอมเหล็กในกบินทร์บุรี และพบอีกว่าถูกบดและหลอมไปแล้ว ทำให้ต้องจับตาสุขภาพประชาชนบริเวณโดยรอบ เนื่องจากหวั่นได้รับผลกระทบสุขภาพในระยะยาว ล่าสุดวันที่ 25 มีนาคม 66 จังหวัดปราจีนบุรี แถลงกรณีพบนักเรียนป่วย 30 คน รอบโรงงานหลอมเหล็กที่หลอมซีเซียม 137 ดังต่อไปนี้ ที่ห้องเพ็ญนภา ทรัพย์เจริญ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี นายแพทย์สุรินทร์ สืบซึ้ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี กล่าวถึงประเด็นที่พบเด็กนักเรียนจำนวน 30 คนรอบโรงงานหลอมเหล็กมีอาการป่วย พบว่าเด็กนักเรียนดังกล่าว เรียนอยู่โรงเรียนบ้านโคกกระท้อน หมู่ 10 ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นโรงเรียนระดับประถมที่ตั้งห่างจากโรงหลอมเหล็กประมาณ 3 กิโลเมตร สำหรับอาการป่วยของเด็กที่พบส่วนใหญ่มีอาการไข้ไอเจ็บคอและมีน้ำมูกในขณะนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีได้มอบหมายให้ทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลกบินทร์บุรีพร้อมทั้งประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีจัดทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ร่วมประเมินอาการและให้การรักษาเบื้องต้น ซึ่งผลจากการตรวจรักษาเบื้องต้นพบว่าเด็กนักเรียนจำนวน 30 คนไม่พบการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 มีอาการของโรคระบบทางเดินหายใจจำนวน 23 คน อีก 7 คนไม่มีอาการใดๆ จึงได้ให้ยารักษาตามอาการและเจาะตรวจโลหิตจำนวน 13 คน พบว่าผลเลือดปกติ อย่างไรก็ตามทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะเฝ้าระวังสุขภาพและติดตามอาการอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องต่อไป หากประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีที่อยู่บริเวณใกล้เคียงโรงหลอมเหล็ก มีข้อสงสัยหรือวิตกกังวลสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่สถานพยาบาลใกล้เคียง หรือติดต่อสายด่วน 1422 กรมควบคุมโรค ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวค่ะ